สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาเจอกันในลุคนี้นะคะ เป็นลุคแบบ Less is more ก็คือแต่งเนี่ยเหมือนจะน้อยนะคะ แต่ว่าสวยเน้นความเป็นธรรมชาติอะไรต่างๆนานา และลุคในวันนี้นะคะใช้ของที่มีขายใน Sephora ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย Sephora เขามีงาน Beauty Pass Sale อยู่นะคะ ลดทุกชิ้นในร้านนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าลดเยอะมากนะ แล้วก็เป็นเทศกาลลดราคาของ Sephora ที่ทางเราก็รอคอยอยู่เหมือนกัน ก็เสียเงินกันไปทั่วหน้านะจ๊ะ แต่ว่าคุ้มจริงๆ ก็คือลุคในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาแต่งหน้าไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมาชี้เป้าของที่น่าสอยไปด้วย ก็เอาเป็นว่าลุคนี้จะแต่งยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เอาละค่ะทุกคนก็กลับมาที่หน้าสดนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากการมาสก์หน้าก่อนเลย อันนี้ของ Saturday Skin นะคะ เป็น Probiotic Power Mask มันก็อารมณ์เป็นแบบว่าจุลินทรีย์อะไรประมาณเนี้ย คือใช้แล้วเนี่ยก็จะช่วยทำให้ผิวแบบดู healthy สุขภาพดีขึ้น แล้วก็แบบมีวิตามิน E ช่วยให้ความชุ่มชื้นนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยแบบผ่อนคลายความเครียดของผิวที่เจอมลภาวะมาอะไรประมาณเนี้ย นี่คือเราแกะโหดมากส่วนแผ่นมาสก์ตัวนี้ค่ะเขาเคลมมาว่ามันเป็นแผ่นมาสก์ที่นุ่มมากๆ อารมณ์ประมาณว่าแผ่นมาสก์เนี่ยจะนุ่มนิ่มเหมือนอยู่บนปุยเมฆอะไรประมาณนี้เลย นี่นะคะก็เอาตะข่ายออกก่อน จึงแปะลงไปนะคะ เออแผ่นมาสก์นุ่มจริงๆนะ แล้วก็ด้วยความโปรไบโอติกเนาะ มันก็จะมีอารมณ์แบบว่ายาคูหน่อยๆอะฮัลโหล โอเคค่ะทุกคนนี่ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ขออนุญาตดึงออกจ้าเรียบร้อยนะคะ มาสก์แล้วหน้าแบบฉ่ำมงมากเวอร์ ส่วนมาสก์ที่เขายังชุ่มๆอยู่นะคะ แล้วก็เอามาทาคอได้ จริงๆอ่ะอีก็แบบทาแขนทาขาไปด้วยเลยนะ เพื่อเป็นการใช้มาสก์อย่างคุ้มค่าที่สุดนะคะ <laughs> ทีนี้นะคะเราก็นวดมาสก์ได้เลยให้มาสก์ของเขาเนี่ยซึมเข้าหน้าให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องล้างออกนะ ระหว่างที่รอมาสก์ซึมนะคะ เดี๋ยวขอมาแนะนำของที่เกี่ยวกับผมหน่อยดีกว่า คือจริงๆแล้ว Sephora นอกจากที่จะมีแบบพวก makeup skincare นะคะ hair care ของเขาก็มีเยอะมากอีฟก็ใช้อยู่หลายตัวนะคะ แต่วันนี้เนี่ยหยิบมาแนะนำกัน สอง ตัวนะคะ อันแรกนะคะนี่เลยเป็นของ Olaplex นะคะ ซึ่ง Olaplex เนี่ยถ้าใครที่ทำผมบ่อยๆ น่าจะเคยได้ยินเนาะที่เป็นแบบว่า treatment Olaplex อะไรเงี้ย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำสีผมบ่อยๆนะคะ หรือว่าแบบผมแห้งแตกปลายเปราะขาดอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นเหมือนกับแบบว่า treatment ที่เราเอากลับมา maintain เองที่บ้าน หลังจากที่ทำ Olaplex ที่ร้านแล้วอะไรเงี้ย แต่ถามว่าถ้าไม่เคยทำ Olaplex มาเลยใช้นี้ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เวลาใช้คือจะแชมพูก่อนรอบหนึ่งแล้วก็บีบให้ผมหมาดๆแล้วก็หมักตัวนี้ทิ้งเอาไว้อย่างน้อย สิบ นาที โดยจะเน้นที่ปลายผมนะคะ คือเมื่อก่อนหน้านี้ปลายผมแบบว่ามันยิ่งกว่านี้มากๆเลยอะตอนนี้ก็คือแบบมีความดูดีขึ้น ผมแบบมีความสลวยสวยเก๋มากขึ้น ก็ใช้ประมาณอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ว่าถ้าใครที่ผมเสียมากๆเนี่ยใช้ได้ สาม ครั้งเลย ส่วนอีกอันนึงนะคะนี่เลยเป็นของ Coco and Eve ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นครีมหมักผมจากมะพร้าว คือบอกตามตรงว่าตอนแรกใช้แล้วแบบเฉยๆ แต่ว่าพอใช้ไปสัก สองสาม ครั้งอะแล้วมาสังเกตตัวเองรู้สึกว่าวันไหนที่หมักผมตัวนี้แล้วม้วนผม วันนั้นจะม้วนผมได้สวยผิดปกติมาก คือผมมันจะดูเงางามมีสุขภาพดีแล้วแบบลอนมันก็จะเด้งขึ้นนะคะ แล้วก็ในตัวนี้ค่ะมันก็จะเป็นพวกสารสกัดจากมะพร้าวนะคะ แล้วก็มี fig แล้วก็มี shea butter ซึ่งมันก็ช่วยให้แบบผมมีความสุขภาพดีเงางาม ถ้าจะไม่ผิดนะมันจะไม่มีพวกซัลเฟตไม่มีฟอสเฟต เพราะฉะนั้นหลังใช้แล้วว่าผมอาจจะไม่ได้ลื่นปรื๊ดนะ แต่ว่าผมมันดูมีสุขภาพดีขึ้นจริงๆ แล้วคือในกล่องมันก็จะมาเป็นอันนี้ใช่ปะคะ แล้วเขาก็จะมีหวีแถมมาให้ด้วย อันเนี้ยเป็นเป็นแปรงอะ เนี่ยแล้วก็แบบเอามาแปรงผมได้อะไรได้ ไอ้ถ้าคนที่ผมเสียมากๆสามารถใช้แทนครีมนวดได้เลย แต่ว่าถ้าใครที่แบบเออผมดีอยู่แล้ว ก็ใช้แค่แบบอาทิตย์ละสองสามครั้งก็ได้ค่ะ โอเค แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมาร์คซึมเข้าผิวหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะมาลง primer กัน ก็ใช้เป็นของ Sephora Collection นะคะ ตัวนี้จะเป็น Smoothing Primer นะคะ ก็คือจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีความเนียนนุ่มนะคะ แล้วก็ช่วยแบบ mattify ด้วย ก็คือช่วยควบคุมความมันไปด้วยในตัว แล้วก็ช่วยแบบอำพรางรูขุมขนต่างๆ คือ primer ตัวนี้ค่ะทาไปแล้วผิวมันจะแบบลื่นๆไปเลยอะแล้วก็ใช้ไม่ต้องเยอะนะ แค่นิดเดียว ที่บีบออกมาปั๊มหนึ่งอะยังเยอะไปเลยอะ <laughs> จริงๆแล้วแบบใช้แค่ครึ่งปั๊มอะไรอย่างงี้ก็ได้อีก็จะเน้นตรงเนี้ยหน้าแก้มที่มันแบบว่ามีรูขุมขนนะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่แต่งหน้าไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็แต่งหน้าแล้วรองพื้นตกร่องตกหลุมต่างๆ ต่อมานะคะรองพื้นวันนี้ก็จะเป็นอื่นใดไปไม่ได้นอกจาก Hourglass ที่กำลังแบบโด่งดังมากๆ อันนี้ใช้เป็นสี Bliss นะคะ เริ่มจากน้อยๆก่อนแล้วกันเนาะ อืม แน่นตึบมาก แต้มนิดเดียวนะคะ เกลี่ยได้ทั่วเลย แล้วก็เกลี่ยง่ายมากๆด้วย อีว่าเนื้อมันจะแบบนุ่มๆฟูๆอ่ะ จะไม่ใช่ครีมซะทีเดียว แล้วก็ไม่ได้เหลวเป็นน้ำซะทีเดียวนะ อีว่าเลือกสีมาค่อนข้างพอดีผิวเลยนะคะ อาจจะแบบเหลืองกว่าผิวไปนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าหน้าอีแบบมันเป็นรอยแดงเยอะนะคะ ต้องการรองพื้นที่แบบเฉดเหลืองมาปกปิดรอยแดง นี่เลยทุกคนปกปิดดีมาก เนื้อรองพื้นถือว่าเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วนะ แนะนำว่าให้ลงทีละครึ่งหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ดีกว่าการแต้มห้าจุดแล้วก็เกลี่ยทีเดียวอะ สำหรับคอนซีลเลอร์ในวันนี้ก็คือไม่ใช้แล้ว เพราะว่ารองพื้นปกปิดดีมาก ต่อมานะคะ เดี๋ยวเซตด้วยแป้งฝุ่นของ Hourglass ไว้นิดนึง ตามแบบใต้ตรงใต้ตาแล้วก็ตรงจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าอีบาเป็นคนที่หน้าค่อนข้างมัน ถ้าไม่เซตไว้เลยเนี่ย เดี๋ยวมันจะไหลหมดนะคะ อันนี้เลือกใช้แป้งฝุ่นของ Hourglass เหมือนกันนะคะ มันจะได้เข้ากัน คือเนื้อรองพื้นของเขาอีว่ามันค่อนข้าง matte นะ แต่ว่ามันไม่ได้ matte แห้งอะมันเป็น มันเป็น matte แบบกำมะหยี่อะแล้วก็แป้งฝุ่นตัวเนี้ยมันจะไม่ได้คุมมันนะคะ เพราะฉะนั้นอีว่ามันก็น่าจะให้ finish ผิวที่สวยอยู่ ต่อมา shading กันนะคะ นี่เลยใช้ palette นี้ของ Benefit นะคะทุกคนหนึ่ง สอง สามเดมจะเดมอันนี้จะเป็น palette รวม blush on แล้วก็ไฮไลท์แล้วก็มี shading ด้วยนะคะ เป็น Hoola อยู่ตรงนี้ palette นี้คือคุ้มมากเวอร์เพราะว่าทุกอันอ่ะเป็นแบบขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีแปรงมาให้ด้วยหนึ่งอัน แล้วก็ใช้ Hoola นี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบ shading ที่เราใช้ประจำอยู่แล้ว และสำหรับคิ้วในวันนี้นะคะ ใช้ของ Benefit เหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Foolproof Brow Powder กับแปรงของ Kat Von D ซึ่งอันนี้ก็ใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะแนะนำทุกคนมากๆ ส่วนตรงหัวคิ้วนะคะ เดี๋ยวใช้สีอ่อน ส่วนสีตาของเราในวันนี้นะคะ ใช้ palette จากโซอีว่าค่ะ ของโซอีว่า palette ตาเขาดีนะ แล้วก็ราคาไม่แพงมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากสีนี้ก่อนนะ พยายามท่องไว้นะคะว่า less is more แล้วเราก็ต่อด้วยสีนี้นะคะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลที่น่ารักมากนะ เราจะเอามาลงแค่ตรงหางตานะคะ นิดหน่อย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะสีนี้ แล้วก็เดี๋ยวใช้สีนี้ใน palette ของ Benefit นะคะ เอามาทาหัวตา เพราะว่ามันจะอารมณ์แบบไฮไลท์อยู่แล้วอะมันก็เออ น่ารักดี เขียน inner ด้วยดินสอของ Marc Jacobs นะคะ ตัวนี้ก็คือสีดำสนิทปิดๆ เขียนง่ายนะคะ แล้วก็ไม่แพนด้าด้วย แล้วคือนอกจากที่เราจะเขียน inner ใช่ปะคะ เราจะมาเขียนตรงนี้ด้วยหางตา แล้วเราก็ใช้แปรงฟูๆนะคะ เอามา blend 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 อันนี้มันจะเซ็ตตัวค่อนข้างเร็วนะคะ มันก็จะแบบไม่ได้ฟุ้งขึ้นมาหรอก แต่ blend เพื่อแบบเหมือนให้สีมันแห้งเหมือนเอาแปรงมาเช็ดอะนึกออกไหม แล้วก็ดัดขนตานะคะ ปัดมาสคาร่า มาสคาร่านะคะ ใช้เป็นของ Hourglass ตัวนี้ก็คือติดทนแล้วก็ไม่แพนด้านะคะ แต่งตาแบบ Less is more ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวมาปัดแก้มกัน ก็จะใช้สีนี้นะคะ แต่ว่าสีเนี้ยถ้าเราแบบเนี่ยป้ายไปครั้งแรกอะตรงท้องท้องที่เคลือบไว้มันก็จะหายไปนะคะ แต่ว่านั่นแหละ ยังไงสักวันก็ต้องหาย ปัดได้กับทุกสีผิวนะ แล้วก็จะให้ความเงาเงาหน่อยๆ ส่วนบริเวณข้างแก้มตรงนี้นะคะ เดี๋ยวใช้สีนี้ มันจะเป็นแบบ bronzer เบาๆอะมันก็ได้ทำให้หน้าแบบดูมีมิติมากขึ้นนะคะ blush on มันดูไล่สีแบบจากอมบ่มแดดน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ไล่ไล่ไล่มาเป็นพีชพีชชมพูชมพู เห็นไหมแค่นี้การปัดแก้มของเราก็จะแบบว่าดูมีชั้นเชิงมากขึ้น เดี๋ยวขอเติมไฮไลท์อันนี้นะคะ มันจะเป็นไฮไลท์ที่แบบอมชมพูชมพูนะ โอ้ยมันเงามาก โอ เอ็ม จี ต้องปัดแบบเบามือที่สุดในโลก ตอนนี้นี่ปากเคลือบทองไปแล้วจ้า สุดท้ายค่ะทาลิปนะคะ อันนี้เป็นลิปของ Sephora นะคะ ชื่อรุ่นว่า Loose Satin คือมันจะเป็นเนื้อซาตินอะเนื้อซาตินก็คือแบบเนื้อนุ่มๆอะ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วสีนี้สวยมาก คือชื่อสีมันเล็กมากๆเลยทุกคน ถ้าอ่านไม่ผิดเนี่ยเบอร์ เอส หกสิบเอ็ด นะคะ ก็จะทาแบบแตะๆเมมๆ แล้วก็เกลี่ยๆ และสุดท้ายจริงๆนะคะ ฉีดน้ำแร่ค่ะ นี่เป็นของ Pixi นะคะ เป็นรุ่น Glow Mist ตัวนี้จะมี Propolis แล้วก็ Argan Oil ด้วย ก่อนใช้คือต้องเขย่าเขย่าก่อนนะคะ ให้น้ำกับน้ำมันเนี่ยมันเข้ากัน ตัวเนี้ยเขาจะมี oil ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชนิดนะคะ แล้วก็จะมี propolis ค่ะ propolis ก็คือนมผึ้ง แล้วก็จะมี aloe vera นะคะ แล้วก็มี fruit extract ด้วย ใครชอบฉีดน้ำแร่บำรุงไปด้วยนะคะ ชอบแบบผิวฉ่ำๆ glow ๆก็แนะนำเป็นสูตรนี้ จริงๆ แล้วน้ำแร่ของ Pixi มีหลายสูตรมากนะคะ ก็ลองไปเลือกดูนะ โอเค แล้วลุคในวันนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นลุคแบบ less is more แต่งเหมือนจะน้อยแต่ก็ไม่น้อยเท่าไหร่ ดูแบบเป็นธรรมชาติมากๆ ก็ถ้าใครสนใจไอเทมไหนใน Sephora นะคะ อย่าลืมไปช็อปในงาน Beauty Pass Sale นี้นะคะ มีทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เลย ก็จะมีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะคะ ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยทาง Sephora นะคะจะลดทุกสิ่งทุกอย่างในร้านค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไม่จำเป็นว่าของใหม่ของเก่านะคะ คือทุกชิ้นลดหมดเลย ซึ่งตรงนี้เป็นเทศกาลที่แบบเรารอคอยมากๆ เราคอยไปทั้งปีให้แบบ Sephora ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไปเหมาของมานะคะเพราะอีฟคิดว่าโปรเนี้ยมันคุ้มที่สุดแล้วนะ ใครเล็งอะไรไว้นะคะ ก็ควรสอยในช่วงนี้แหละ โดยวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยค่ะจะให้ Gold Member เข้าไปช็อปก่อนได้ หนึ่ง วัน แต่สำหรับใครที่เป็น Black Card นะคะ ก็จะช็อปได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะสำหรับสมาชิก Gold Card นะคะ ใช้โค้ด Gold ยี่สิบ ค่ะ สมาชิก Black Card ใช้โค้ด Black ยี่สิบ เขียนติดกันเลยนะคะ ไม่ต้องเว้น และพิเศษมากๆสำหรับสมาชิก Gold Card นะคะ เมื่อช็อปครบ สองพันห้าร้อย บาท หรือว่าหลังจากหักส่วนลดแล้วนะ จะได้กระเป๋า Sephora Giant Gym Bag ไปเลยนะคะ ซึ่งกระเป๋าเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะ ใครที่อยากช็อปนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใน description box หรือว่าจะไปดูหน้า Facebook ก็ได้นะคะ มีลิงก์ให้เหมือนกันสำหรับอีฟเองนั้นก็คือกด wish list ไปแล้วเรียบร้อย เตรียมตัวแบบเข้าไปช็อปได้เมื่อไหร่ก็คือกดจ่ายเงินเลย โอเคนะคะ วันนี้ก็มาบอกข่าวงาน sale Sephora กันเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย